ก็มีรถมาจอดนะคะ ก็มีรถคันนี้มาจอดนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ก็ <coughs> มี ไม่รู้มาจากไหนนะคะ ใส่ชุดดำนะคะ ก็มาจอดก็มีรถ อันนี้นะคะ
เออเออแค่นี้เกิน
ก็มีรถคันนี้มาจอดนะคะ <laughs> มาจากไหนคะ
จากร้อยเอ็ดครับ
เหรอ
เอาลุงพลมาอยู่เหรอครับ
โอ้ลุงพลไปงานศพค่ะ
ฮะ
ไปงานขาวดำของ
อ๋อ
พระอาจารย์
ที่ไหนครับ
อยู่ที่สกลนครค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเพราะว่าพ่อพระอาจารย์สมบัติเสีย
อืม
ก็เลยไปงานขาวดำค่ะ
นี่ไป ไปเที่ยวมาจากอะไร ผาแดนหรือผาอะไรก็เลยเลยมาผาแดนผาแดน
อ๋อผาแด่นค่ะ จ้ะผาแด่น ก็ได้ยินเขาป้าคำก็จะมา ผาแด่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็มาแวะนะคะ
กลับแล้วครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ก็เขามาเที่ยวนะคะ มาจากผาเด่นแล้วก็เลยมาหาแวะ หาลุงพลนะคะ <coughs> ก็ถ่ายรูปปู่ด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ อันนี้ก็มีรถสีนี้นะคะ เขาก็มาถ่ายรูป แล้วก็ไปแล้วนะคะ จ้ะ ไปแล้วนะคะ <coughs> อันนั้นก็รถขายของนะคะ มีรถแปลกๆมาหน้าบ้านลุงพลพลก็ เขาก็ถ่ายนะคะ ถ่ายแล้วก็ป้าคำใสเรียกว่ามาจากไหน เขาบอกว่ามาจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็เขาก็ถ่ายรูปปู่ด้วย แล้วก็ถ่าย หน้าบ้านลุงพลด้วยนะคะ <coughs> ป้าคำใสก็ถ่ายเต็มๆนะคะ คนก็เงียบนะคะ วันนี้เงียบมากเลย มาดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดกระดิ่งหน่อยค่ะ แล้วก็ฝากช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ